แนะนำก๋วยเตี๋ยวเนื้อรอบดึกนะครับ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อมังกร ขายตั้งแต่ สิบเจ็ดนาฬิกาจนถึงตีสองนะประมาณนี้นะ รอบดึกนะครับ ใครที่ไปเที่ยวผับหรืออยากทานรอบดึกที่เป็นก๋วยเตี๋ยว แนะนำร้านนี้นะ
ขอนแก่นจัดเต็มวันนี้เราพามาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อมังกร ร้านนี้เนี่ยสายกินดึกต้องห้ามพลาดเพราะเขาเปิดถึงตีสองตีสามเลยผักฟรีบริการตัวเองและที่นั่งเนี่ยก็เข้าไปนั่งในร้าน
มี
My Father ได้เลยแอร์เย็นๆ ที่พี่เอสั่งมาจะเป็นหมี่เนื้อพิเศษและของพี่เมย์หมี่เนื้อธรรมดา
มีพริกเผาด้วยนะครับ
สายแซบอย่างพี่เอก็ขอเผ็ดๆไปเลยสะใจ กินเข้าไปคำแรกได้รสชาติของน้ำซุปคือนัวมาก ให้ลูกชิ้นมาจุกๆเลยพี่เอถึงกับยกนิ้วให้ ราคาเริ่มต้นแค่ถ้วยละ หกสิบ บาท ให้เครื่องมาเยอะอยู่เด้อแถมนั่งในห้องแอร์ด้วย กินก๋วยเตี๋ยวก็ต้องมีพริกจี่กับกะปิถึงจะครบสูตร และพี่เอของเราไปเจอที่ร้านไหนก็ต้องกินทุกครั้ง ใครที่ยังไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวกับพริกจี่กับกะปิเนี่ยต้องลองแล้วนะ จะบอกว่านี่แหละคือของดีเลย ส่วนพี่เมย์ก็สั่งมาแบบธรรมดาคือถ้วยใหญ่มาก รสชาติถูกปากพี่เมย์เหมือนกันยิ่งเปิดดึกๆก็น่าจะได้มากินบ่อยๆพิกัดร้านจะอยู่ติดกับถนนประชาสำราญหน้าร้าน My Father เลย